สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ อยู่บ้านเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีกันบ้างไหมคะ ช่วงนี้นะคะมาโรงเรียนไม่ได้ เพราะสถานการณ์โควิดนะคะ โรงเรียนเลยต้องปิดภาคเรียนพิเศษนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบนะคะ ก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะ มาให้นักเรียนทำแก้เหงายามว่างนะคะ ก็คือการทำสไลม์จากแป้งเย็นเภสัชนั่นเองค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะคะ นักเรียนสามารถหาเตรียมได้หนึ่งอย่างนะคะ คือได้ประสบการณ์ สองคือได้ความรู้นะคะสามก็คือได้ของเล่นชิ้นใหม่นะคะ ไม่เหงากันแน่นอนค่ะ วันนี้ครูเจี๊ยบก็มีผู้ช่วยนะคะ มาช่วยครูเจี๊ยบในการทำสไลม์นั่นเองนะคะ ก็คือพี่ทิชานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ไม่รอช้านะคะ เราไปดูส่วนผสมของการทำสไลม์กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สไลม์แป้งเย็นเภสัชนะคะ สูตรนี้จะนิ่มๆยืดๆ แล้วก็แป้งเย็นเภสัชค่ะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ ตามเซเว่น ราคาประมาณ สามสิบห้า บาท กระปุกใหญ่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมของสไลม์ก็คือ หนึ่ง แป้งเย็นเภสัชค่ะ สอง กาวน้ำ สาม แชมพู สี่ สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็เป็นน้ำอุ่นนะคะค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้นำกาวน้ำนะคะ เทใส่ลงไปในถ้วยนะคะ ประมาณ สอง หลอดนะคะ ผสมกับน้ำ เสร็จแล้วให้นำน้ำใส่ตักลงไป สอง ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ นำยาสระผมค่ะ เทลงไปประมาณ สอง ช้อนเช่นกันค่ะ อ่า นะคะ พอเทลงไปแล้วนะคะ ก็คนนะคะ สังเกตได้ความเหนียวของ อ่า ส่วนผสมต่างๆ มันจะเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ อ่า พอคนเข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวแล้ว ให้นำสีผสมอาหารค่ะ ใส่ลงไป โดยวันนี้ครูเจี๊ยบนะคะ ใช้สีผสมอาหารสีแดงนะคะ อ่าพอใส่ลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ สังเกตนะคะ สีเริ่มเข้ากับในเข้าไปในถ้วยแล้วนะคะ คนมีความหนืดแล้ว หลังจากนั้นเราใช้ตัวนี้เลยค่ะ เพราะเราบอกว่าตัวนี้เป็นแป้งสลามแป้งเย็นเภสัชนะคะ เราจะใช้แป้งนะคะ เป็นตัวทำให้มันเกิดความเหนียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำแป้งเภสัชนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ลองคนดูนะคะ จนกว่ามันจะเหนียวและจับตัวเป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมันหนืดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งเอาไว้สิบนาทีค่ะ อ่าครบสิบนาทีแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนนะคะ ลองทำดูแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ หรือไม่เหนียว ให้นักเรียนผสมแป้งลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ออกมาแบบนี้ค่ะโหย อื้อหือ สลามจากแป้งเย็นเภสัชนี่กลิ่นหอมมากจริงๆนะคะ นักเรียน เห็นไหมคะ พอเราดึงมันยืดขึ้นมานะคะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เหนียวยืดมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สลามสูตรจากแป้งเย็นเภสัชนะคะ สลามสูตรใหม่นะคะ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก็น้อยมากเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะคะ แต่ก็ได้สลามด้วยที่สำคัญก็คือนักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูเจี๊ยบก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ นักเรียนมีเวลาว่างก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ